หลายคนสงสัยทำไมต้องกู้ร่วม กู้ร่วมคืออะไร หรือมาช่วยกันกู้หรือไม่ใช่อะไรยังไง ไม่ใช่ ก็คือ เอาตรงๆเนาะวันนี้มาพูดกันตรงๆ ไม่โลกสวยไม่ขายฝันเอาตรงๆเลย การที่เราจะซื้อรถเราต้องดูรายได้ของตัวเองเนี่ยเป็นหลักนะ ยกตัวอย่างเช่นคันนี้สมมุติว่าผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 หาร 2 ของเงินเดือนของท่าน ก็เท่ากับ 9 2 18 ท่านจะผ่อนรถคันนี้ได้ ท่านต้องเดือนเงินเดือน 18,000 นะ บวกลบผ่อนประมาณ 9,000 ก็สามารถออกคันนี้ได้ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะได้รถที่มีราคาสูง แต่แบบคืออยากได้คันนี้จริง ๆ เลยอ่ะ
ผ่อนหมื่นนึง
แต่มันผ่อนประมาณ10,000หาร 2แล้วมันก็ไม่พอถูกไหมรายได้ไม่พอ ต้องมีคนกู้ร่วมเพื่อจะ เอารายได้ของคนนั้นมารวมกับของเรา เพื่อให้มันพอกับรถคันนี้ แต่ถ้าไม่อยากกู้ร่วมเลย ฉันอยากออกคนเดียว ลูกค้าก็เพิ่มเงินดาวสักหน่อย สักนิดนึงก็คำนวณดูเนาะว่าอาจจะต้องดาวเท่านี้เท่านี้นั่นแหละครับผมเพื่อให้รายได้ของเราเพียงพอกับค่างวดรถที่เราจะซื้อ เท่านั้นเองก็สามารถออกรถได้แล้ว
แต่ถ้าไม่ดาวล่ะ
แต่ถ้าไม่ดาว
เอาคันนี้จริง
จะเอาคันนี้จริงๆ
ก็ต้องดูโปรโมชั่น
ก็ดูโปรโมชั่น
ว่าเราสามารถยืดอายุการ
ว่าเราสามารถ ยื่นอายุการผ่อนไปได้มากน้อยเท่าไหร่
เผื่อมันยืดได้ค่างวดลดลง
ใช่เผื่อแบบ งวดยาวหน่อย อาจจะผ่อนนานหน่อย แต่ค่างวดก็ลดลงก็สามารถออกได้แล้ว
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละคน
ครับผม ก็อยู่ที่เงื่อนไขของคุณลูกค้าแต่ละท่าน ในการออกรถเนาะครับผมใครอยาก ได้ รถแบบหรืออยากได้ความรู้เกี่ยวกับการออกรถก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้สอบถามเข้ามาสอบถามกันเข้ามาได้เลยทุกคนเดี๋ยวเสเนี่ยจะทำคลิปตอบกลับให้คุณลูกค้าทุกท่านเลย สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมเสแบงค์จัดให้บ๊ายบาย